รถพี่เนี่ยมีกระจกด้วย
โอ้หนูก็มีค่ะ
รู้ไหมกระจกพี่มีไว้ทำไม
ทำไมคะ
ส่องความหล่อของพี่ไงเจน้อง
ขอลองส่องได้ไหมคะ
เป็นไง ส่องเห็นอะไร
อุ้ยสวยอุ้ยตกใจความสวยของตัวเองเลยค่ะพี
โอ่้มันก็ธรรมดากระจกพี่ดีอะน้องตะกร้าเก็บของข้างหลังเนี่ยดูนี่
โอ้พี่ค่ะหนูก็มีค่ะ
ฮะ
นี่
เฮ้ยจริงด้วยโอ้นี่ไงที่ใส่ขนมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เหนื่อยจังเลยวันนี้ เอ้า สวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้เราอะนะซื้อจักรยานมาใหม่ จักรยานที่เราซื้อมาในวันนี้นะเป็นจักรยาน3 ล้อจักรยานที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะเอามาขายขนมโดยเฉพาะเลยนี่ ดูสิสามารถใส่ขนมได้เยอะแบบมากๆเลย แล้วเนี่ยนะเราอะปั่นจักรยานมาไกลมากเลยนะเรื่องขายของไม่ได้เลยอะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปขายต่อกันนะ ขนมไหมจ้าขนมไหมจ้าขนมไหมจ้าห่อละ5 บาทจ้า
โอ้ รถแรงมากเลยเนี่ย เอ้าดีเพื่อนนี่ผมเนี่ยเพิ่งซื้อรถไฟฟ้ามาใหม่นี่ยี่ห้อเทสลูเป็นไงแรงมากเลยนะลองดู โอ้ย โห วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอากาศดีก็เลยจะมาขับรถเล่นสักหน่อยนะครับพอดีว่าพี่เนี่ยรวยมากครับน้องๆพี่ก็เลยจะมาขี่เล่นนะครับผมเดี๋ยวพอแบตหมดเนี่ยพี่ก็ซื้อคันใหม่เลยไม่ชาร์จแบตครับน้องๆไปเลยครับ นี่
โอ้วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะขี่จักรยานมาทั้งวันเลยเนี่ย ยังไม่มีใครซื้อของเลยอ่ะงั้นพักแวะกินน้ำเย็นๆก่อนละกัน เย็นชื่นใจ ว่าไปจักรยาน3 ล้อที่เราซื้อมานี่ก็ขี่สนุกเหมือนกันเนี่ยแต่ว่า ขี่เหนื่อยไปหน่อย
โอ้เร็วมาก เฮ้ย น้องสาวขายอะไรจ๊ะ
อ๋อหนูขายขนมค่ะ
โอ้โหขนมเหรอ
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลยเนี่ย
อ๋อค่ะพี่สนใจไหมคะพี่สนใจไหมคะ
เฮ้ยสนใจสนใจเฮ้ยว่าแต่เราขับจักรยาน3
โอ้
ล้อเหรอ
เออใช่ค่ะ
เฮ้ย รถไฟฟ้าพี่ก็3 ล้อเหมือนกันนะน้องสาวจะเป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ
วาย <coughs> ตัวที
จะว่าไปรถพี่ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่ต้องปั่นเลยแค่บิดอันนี้เอง
อ้าวมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนี่รุ่นรถอะไรฮะรู้ไหมเทสลู
ไม่รู้ค่ะ
ใช่รถไฟฟ้านะเพียงแค่บิดอย่างนี้ก็ไปแล้ว
โอ
ฮิ้ว
เหรอคะ
นี่แล้วบอกไว้ก่อนนะรถพี่ไม่ได้มีไม่ดีแค่นี้นะ
อะไรคะ
พอรถพี่เนี่ยยังมีแต่ด้วย
ไหนคะ
ลองดู
หนูก็มีค่ะพี่ดูนะคะ
โอ้ เฮ้ยแต่ว่ารถพี่ไม่ได้มีแค่แต่น้อง
อะไรคะ
รู้ไหมรถพี่มีอะไรให้ถ่าย
มีอะไรคะ
รถพี่อ่ะมีตะกร้าหน้าด้วยนะน้องเก็บของได
หนู้ก็มีค่ะ
ก็จริง แต่รถพี่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่นี้นะน้อง
ค่ะ
รถพี่เนี่ยมีกระจกด้วย
โอ้หนูก็มีค่ะ
รู้ไหมกระจกพี่มีไว้ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
ส่องความหล่อของพี่ไงเจ้าน้อง
เอามาของน้ำหอมได้ไหมคะ
เป็นไง ส่องเห็นอะไร
อุ้ยสวยอุ้ยตกใจความสวยของตัวเองเลยค่ะพี
โอ่้มันก็ธรรมดากระจกพี่ดีอะน้อง
ค่ะ
เช็ดก่อน โอเค
นี่พี่เช็ดอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
ใช่เวลาพี่ทำความสะอาดเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะตัวพี่เนี่ยสะอาดมาก ขี้ไข่พี่ก็กินได้ <laughs> นี่แล้วบอกไว้ก่อนนะรถพี่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่กระจก
มีอะไรเหรอคะ
ยังมีเบาะหลังด้วยตะกร้าเก็บของข้างหลังเนี่ยดูนี่
โอ้พี่คะหนูก็มีค่ะ
ฮะ
นี่
เฮ้ยจริงด้วยโอ้นี่ไงที่ใส่ขนมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่รถพี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ตะกร้าหลังนะ รถพี่เนี่ยยังมี เบาะเอาไว้นั่งด้วยนี่เป็นไง
รถหนูก็มีค่ะ
มีอะไร
มีเบาะด้วยนะคะเป็นไง
รถจักรยานบ้านไหนไม่มีเบาะเราต้องนั่งกันเนาะ แต่รถพี่เนี่ย ไม่ได้มีแค่เบาะนะรู้ไหม มันรถพี่มีอะไรอะ รถพี่ มี เบาะข้างล่างด้วย
ไหนคะ
ดู นี่ Oh my god นี่เป็นไง
ว้าว
แล้วก็นี่ ไงนั่งได้3คนนี่
โอ้โหโอ้พี่คะหนูว่านะรถพี่อะสุดยอดไปเลยค่ะ
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
โอ
เฮ้
้
ยว่าแต่น้องขายขนมใช่ไหมเอางี้
ใช่ค่ะ
พี่ขอเหมาขนมหน่อย
เหมาเลยเหรอคะ
เหมาพอดีบ้านพี่ฝุ่นน้ำมันอะโทษที อ่ะเอาไป 200ไม่ต้องทอน
จริงเหรอคะพี่ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูรีบเอาขนมลงให้เลยนะคะ
เอาขนมหลังรถน้องมาใส่หลังรถพี่เลยมาตะกร้าหน้าพี่ก็ว่าง เดี๋ยวก่อนพี่ต้องเก็บนี้ก่อน ไหนมา
โอ้ พี่ไม่ต้องใส่ค่ะเดี๋ยวใส่ให้เองค่ะ
โอ้ขอบใจมากครับน้องน้องนี่บริการดีจริงๆ โอ้ย
ขอโทษค่ะพี่
งั้นพี่จะไม่ให้ดีกว่า
โอ้ย
พี่จะกินให้หมดเลย โห โห ใส่มาเลยใส่มาเลย
นี่ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไปเก็บก็ได้ พี่ว่ามันเต็มแล้วอะน้อง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูใส่ตะกร้าหน้าให้ก็ได้ค่ะ
งั้นใส่ตะกร้าหน้าให้พี่เลยครับน้อง
ได้ค่ะ
มา เดี๋ยวพี่ถอยหลังให้เฮ้ยลืมบอกรถพี่นี่ถอยหลังให้ด้วยนะดู ถอยยังไงนะ โอ้ย
โอ้ยรถเท่
นี่
มากเลยค่ะ
มาใส่ข้างหน้าเลย
โอ้โห
โอ้
พี่ที่ใส่ของเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
โหธรรมดาธรรมดา
จะเต็มแล้วค่ะพี่
เอาละใส่มาใส่มาเลย เร็วน้องพอดี พี่ต้องใช้เวลาเนี่ยพี่มีตารางงานเต็มหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
อ่ะสงสัยอะไรนี่นาฬิกาเทคโนโลยี
เสร็จแล้วค่ะพี่
เจ๋งไหม อ๋อขอบใจมากเนาะ
โหพี่คะขอบคุณมากเลยนะคะที่เหมาอะค่ะ
ไม่เป็นไรถือว่าช่วยๆกันเดี๋ยวพี่ขอไปก่อนนะน้อง
เอาได้ค่ะพี่เจอกันนะคะพี่บ๊ายบายค่ะ โหวันนี้รวยแล้วเราได้ตังค์ไปตั้ง200 บาทน่ะทีนี้นะเราอะก็เหลือแค่ขี่กลับบ้านไม่ต้องวนไปขายแล้วโหนี่เราอะดวงดีจริงๆเลยงั้นเรากลับบ้านเลยดีกว่า
เอ้ยกลับบ้านดีกว่าวันนี้มีขนมกินเต็มเลยฮ่าฮ่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ปิดไม่ไป ไปสิ อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอุ้ยพลังงานหมดแล้วแย่แล้วทีนี้เราก็กลับบ้านไม่ได้สิเฮ้ยทำไงดีอะ อุ้ยนึกว่าจะถึงบ้านอีกไกลแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องเดินกลับอ่ะอุ้ยถ้าเกิดเราเดินกลับอีกเราก็ต้องเดินขาลากพอดีอะบ้านเราไกลมากอะบ้านเราอยู่ตั้งโอ้โหซอยเรายาว2
พี่คะพี่คะพี่คะ
กิโลเมตรตึกสูงตั้ง20 ชั้นอะ
พี่
อ่ะว่าไงเอ้าน้องพอดี
รถพี่เป็นอะไรเหรอคะ
โอ้รถพี่เสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
อ๋อเหรอคะ
ทำไมพี่ไม่ใช้อะไรเหรอมันมีอะไรว่าไง
รถพี่แบตหมดเหรอคะเนี่ย
ใช่พี่กลับบ้านไม่ได้น้อง
โหแล้วอย่างนี้พี่จะกลับยังไงคะเนี่ย
นั่นดิทำไงดีอะ
เออพี่คะงั้นเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวหนูไปส่งเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน้องใจดีมากเลยอะ
งั้น เดี๋ยวพี่เอาขนมเข้ารถหนูกันเลยก็ได้ค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โทรเรียกคนให้เอามาเอารถหน่อยละกัน
เหรอคะพี่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดฮัลโหล เอ้ยพอดีว่ารถผมแบตหมดอะช่วยมาเอากันหน่อยได้ไหมอะมาเอารถไปหน่อย โอเคโอเคเดี๋ยวส่งโรมาไป โรมาไง
พี่คะ location เลยเหรอ
ว่า โลนั่นแหละ location ไง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เห็นไหมมารับเลยนะกลับบ้านไงเหรอโอ้ยเดี๋ยวมีคนไปส่งอะโอเคโอเค โอเคครับผม
มาพี่หลังเลยค่ะ
งั้นขอติดไปด้วยนะ
ได้ค่ะบ้านพี่อยู่ไหนชี้เลยนะจ๊ะ
ได้ อุ๊ยไม่ชอบนั่งหลังอะอยากนั่งหน้า นั่งนี้ไปได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ
งั้น
บ้านพี่อยู่ข้างหน้าขับไปประมาณ20 กิโลอะกว่าจะถึงก็คงขาลากหน่อยบ้านพี่อยู่ท้ายซอยอะ
20 ขาหนูน่าจะ
หลังคาสีดำ
โอเคค่ะได้ค่ะ
บ้านพี่ตึก20 ชั้นอะโอ้ยพี่นั่งไปปวดหลังอะไป
โอเคค่ะ
ไป
ไว้เลยนะคะพี่
ไปน้องขอแบบมันๆอะมา
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน